ลุงเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยสนุก
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
เออไม่เหนื่อย
แล้วตอนลุงก้มเป่าก้มเป่าอะลุงไม่หน้ามืดไม่ปวดขาเลยเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ ไม่ไปปวดขาไม่น่ามืดแล้วเพราะเราแข็งแรงอยู่แล้ว
โอ้ลุงแข็งแรงจริงทุกคนดูจากคลิปเมื่อกี้ได้เลยคืออีฟมองลุงแบบกลัวแกจะล้มกลัวแกจะหน้ามืดแต่แกก็คือแบบอยู่เงี้ย
อ่า <laughs> พอ
คือแบบ
ก้มได้ก้มเงยได้สบายอืม
โอ้ยลุงหนูยังจะแบบว่าจะยังจะหน้ามืดเลยนะแต่ลุงคือสู้ชีวิตมากลุงแข็งแรงขนาดนี้เพราะลุงมีตัวช่วยค่ะทุกคน
อ่า
ไม่ได้โชคช่วยนะแล้วก็ความแข็งแรงนี้ไม่ได้มีกันง่ายๆใช่มีอยู่ตัวหนึ่งที่เรากินบำรุงมาตลอดเลยนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะเวลเฟกตัวนี้ช่วยบำรุงกระดูกไขข้อแล้วก็เส้นเอ็นนะคะใครที่เส้นเอ็นไม่ยืดหยุ่นเส้นเอ็นอักเสบเส้นเอ็นฝืดตึงจะก้มเงยก้มเงยแบบลุงอ่ะไม่ได้นะเพราะว่ามันปวดมันตึงถ้าใครอยากให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นแค่ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเช้าก็แข็งแรงแบบลุงหมูฝอยแล้วนะคะถ้าใครยังไม่กล้าซื้อแบบกล่องใหญ่นะคะเรามีขนาดทดลองแบบนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทมีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะคูปองส่วนลดคือฉ่ำมากถ้าใครกดทันตุนได้ตุนยังไงสนใจก็ไปดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะแตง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 
อ่า เพราะเรามีเรามีวิตามินมาช่วยเรา อ่าอืมใช่ อืม อ่า วิวเป็กตัวนี้ อ่า อ่า หนึ่งเม็ด อ่า อืม
แตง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 